โอเค ไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้ตัวคาบต่อไปนะชินวัตร เออ อืม เออ เดี๋ยวสรุปให้ตอนท้ายอีกเที่ยวหนึ่ง อันนี้เอาตอนภาษาไปก่อนนะ อ่ะฮะ ได้ยินเสียงชินวัตรคนหนึ่งแล้วอ่ะ ได้ยินหลายคนอยู่พี่ อ่ะครูปอครูปอเขาลุ้นอยู่ว่าจะมีใครเข้ามาเรียนบ้าง อ่ะโอเค ภาษาที่ใช้นะคะ ในการแสดงทัศนะคือหนึ่งต้องเป็นภาษาที่บอกให้เขารู้ว่าเราเป็นคนพูด ดิฉันเห็นว่าดิฉันคิดว่าอะไรอย่างอย่างนั้นก็ว่าไปนะคะ อันที่สองเราต้องใช้กริยาช่วย เช่นคำว่าน่า น่าจะ คง ควรจะต้องนะคะ เช่น นักเรียนคงเข้าใจผิดในเรื่องนี้ โรงเรียนควรจะต้องปิดโรงเรียน นักเรียนจำไว้เลยในข้อสอบเขาชอบมีประโยคมาให้ ถ้าเป็นการพูดแสดงทัศนะมันจะมีคำว่าน่า น่าจะ คง ควรจะต้อง ถ้าครูพูดเร็วไปบอกนะ ต่อมานะคะ การพูดแสดงทัศนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างพวกเชิงนโยบายจะเป็นการให้ความเชื่อมั่น การคาดคะเนนะคะ เรามีทางชนะแน่ บ้านเมืองเราจะต้องดีขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปแล้วก็คือภาษาที่ใช้ก็คือต้องดีนะคะ ต้องโน้มน้าวนะคะ ต้องมีคำ keyword น่า น่าจะ คง ควรจะต้องนะคะอ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ สองจุดสี่ คือความแตกต่างระหว่างทัศนะของบุคคลมีสาเหตุคืออะไร อะไรนะคะ ที่ทำให้ ทัศนะของคนไม่เหมือนกัน สาวๆยังอยู่ไหม อะไรที่ทำให้ทัศนะของคนเราไม่เหมือนกันหนึ่งคือความรู้และประสบการณ์ คนที่มีความรู้มากกับคนที่มีความรู้น้อย ทัศนะเขาจะเหมือนกันไหม เด็กกับผู้ใหญ่ทัศนะเหมือนกันไหมลูก ถูกต้องนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะชอบพูดว่าอาบน้ำมาก่อน เด็กก็จะชอบว่าผู้ใหญ่ไม่เคยฟังเด็กอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดความคิดมันย่อมไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาขนบธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อ ความเชื่อของคน อ่า ความเชื่อ ความเชื่อของแต่ละที่เหมือนกันไหม อ่า บางที่บอกว่า เราสามารถทดลองอยู่กันแต่งอยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งงานได้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแต่งงานให้เปลืองเงินให้อายเขา แต่บางที่พ่อแม่ก็บอกว่าทำไมอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานได้ไหม เออ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประเพณีแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วยิ่งถ้าเขาต้องมาแสดงทัศนะเนี่ยยิ่งก็ไม่เหมือนกันนะคะ ค่านิยมความเชื่อก็จะคล้ายๆกันเนาะ อ่ะสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายแล้วนะชินวัตร เออ หัวข้อสุดท้ายนะ มารยาทในการพูดแสดงทัศนะ ถ้าชินวัตรจะต้องมาพูดแสดงทัศนะ แนวคิดของตัวเองให้คนอื่นฟัง สิ่งที่ชินวัตรจะต้องทำนะคะ คือหนึ่งชินวัตรจะต้องแสดงทัศนะในเรื่องที่เป็นประโยชน์ และเหมาะสมกับผู้ฟัง ถ้าเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ควรเอามาพูดไหม ไม่ควรนะคะสองเราจะพูดเรื่องไหนเราต้องมีความรู้เรื่องนั้นต้องไปศึกษามาอย่างดีไปหาเหตุผลประกอบมาให้ชัดเจนนะคะชินวัตร และข้อที่สามนะคะเราจะต้องเรียบเรียงความคิดไว้ให้เป็นระบบหรือว่าที่เรียกว่ามีความเอกภาพก็คือไม่พูดสับไปสับมาไม่กระโดดไปกระโดดมานะคะต้องเรียบเรียงเป็นหัวข้อเรียงลำดับไปให้ถูกต้อง ที่ เออถูกต้องสี่นักเรียนจะต้องพูดตามเวลาที่กำหนดเขากำหนดให้พูดหนึ่งชั่วโมงอย่าไปเสือกพูดสองชั่วโมงนะคะและถ้าเราพูดจบผู้ฟังหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในนั้นเขามีเหตุมีข้อสงสัยอยากจะอยากจะพูดแสดงทัศนะบ้างเราควรให้เขาพูดไหม เออเราควรให้เขาพูดนะคะตอนนี้คุยอยู่กับชินวัตรสองคนเหรอวะ เออต่อมานะคะอย่างแน่นอนนักพูดต้องมีศิลปะในการเรียบเรียงถ้อยคำนะคะเราต้องพูดด้วยภาษาที่สละสลวยถูกต้องตามหลักภาษาออกเสียงชัดเจนอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพไม่ใช้คำหยาบไออีมึงกูนะคะในการพูดต่อที่สาธารณชนเราต้องไม่ใช้ แล้วก็นักเรียนจะต้องถ้าต้องพูดแสดงทัศนะนะคะแน่นอนมันเป็นการโน้มน้าวด้วยเหตุและผลเนาะเราก็จะต้องใช้ความสามารถในการใช้เหตุและผลเพื่อทำให้เราเวลาพูดออกไปแล้วมันน่าเชื่อถือนะคะและอันสุดท้ายเราจะต้องเป็นคนที่มีอะไรชินวัตร เออมีคุณธรรมมีความมั่นคงทางจิตใจนะคะไม่โกรธเมื่อมีคนไม่เห็นด้วยกับเราคนส่วนใหญ่เวลาที่คนไม่เห็นด้วยกับเราจะทำไม โกรธถูกไหมซึ่งมันไม่ใช่คุณสมบัติของนักพูดนักพูดที่ดีเมื่อเขาไม่เห็นด้วยเราต้องโน้มน้าวเราต้องหาเหตุผลมาโต้แย้งนะคะไม่ใช่เขาพูดไปดีด่าไอ้เหี้ยไปที่อื่นกูไม่อยากให้มึงมาฟังแล้วพูดแบบนี้ได้ไหม อันนี้เป็นอันนี้เป็นการยกตัวอย่างค่ะชินวัตร ชินวัตรไปบ่อนไก่มาปะเนี่ย อืมไม่เล่นไก่เล่นแต่ยากูว่าแล้วทำไมมึงมึน ฮะ กองสนุกก็ไปกองสนุกก็ห้ามไปนะแก ตอนนี้พายไปหลายคนแล้วนะ
กูปอเป็นห่วงไม่ พวกมึงจะเสียหมดตัว
เออครูปอบอกกลัวจะเสียหมดตัว พูดจะเสียอ่ะโอเคสรุปนะชินวัตรเดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ชินวัตรเป็นการพิเศษเลย การพูดแสดงทัศนะคือการที่เราออกไปยืนพูดแนวคิดความคิดของเราให้คนอื่นฟังนะคะโดยเวลาพูดเราต้องแสดงความคิดเห็นที่มีเหตุผลประกอบซึ่งการพูดแบ่งออกเป็นสามประเภทคือเชิงข้อเท็จจริงข้อการเชิงคุณค่าเชิงนโยบายถ้าเป็นข้อเท็จจริงต้องมีเหตุและผล มาแย้งเขาถ้าเป็นเชิงคุณค่าต้องบอกเขาว่าเรื่องที่เราพูดน่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแต่ถ้าเป็นเชิงนโยบายนะคะนักเรียนก็จะพูดประมาณเหมือนนักการเมืองหาเสียงอ่ะบอกว่าในอนาคตผมจะทำอะไรปรับปรุงนู่นนี่นั่นยังไงโน้มน้าวใจกันไปนะคะนี่คือประเภทของการพูดแสดงทัศนะ อะไรวะ โอเคเปล่าชินวัตร อ่ะ มีใครสงสัยจะถามอะไรตรงไหนไหมจ๊ะ